กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทพ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับประเทศไทยของเรานี่รุ่มรวยวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในการปรุงอาหารมากๆนะฮะ
ใช่
เราจะเห็นว่าบางท้องที่ในบางประเทศเนี่ยเขาจะมีวัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหารได้ไม่กี่อย่าง
อืมอืม
แล้วก็เขาก็ต้องวนเวียนอยู่กับไอ้ตัววัตถุดิบเนี่ยอาจจะเอามา ปรุงทำนั้นโน้นนี้ต่างๆพยายามจะหมุนเวียนทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมายแต่ว่าได้อยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่าที่มีนะครับแต่ของบ้านเราแถบเอเชียเนี่ยเนื่องจากว่าภูมิอากาศภูมิประเทศของเรามันหลากหลายเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ อืม
มันมีน้ำจืดมันมีน้ำเค็มมันมีน้ำกร่อยมันมีดินมันมีต้นไม้มัน <laughs> เราพร้อมจะทำอะไรทุกอย่างให้มันเป็นอาหารการกินได้เยอะมากแต่ถึงขนาดเยอะมากแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังต้องเกิดการถนอมอาหารเพราะว่า
อืม
ปล่อยไปเนี่ยมันเยอะแค่ตามฤดูกาลนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คือ
ด้วยความที่เป็นฤดูกาลเนี่ยทำให้เราจะต้อง เลือกเวลากิน
ครับ
นอกจากเลือกเวลากินแล้วต้องทำยังไงให้มันเรามีกินตลอดไปอืม
<laughs> ไอ้การที่จะถนอมอาหารเนี่ยมัน มีสองลักษณะนะครับลักษณะหนึ่งก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นไปตามฤดูกาลอย่างที่ว่าใช่ไหมครับกับอีกลักษณะหนึ่งก็คือมันเป็นหนึ่งในทางประหยัดนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
วัตถุดิบอะไรก็ตามที่ถูกนำมาใช้ กระบวนการในการถนอมอาหารไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปเวลาที่นำมาบริโภคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลดคุณค่าเพราะฉะนั้นพอมันลดคุณค่าไปเนื่องจากกระบวนการในการถนอมอาหารแล้วเนี่ยราคามันก็อาจจะไม่ไปเทียบเคียงกับของสดของใหม่
อือฮึ
ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางคนหลายคน <laughs> ที่เลือกบริโภคพวกนี้นะฮะมันเก็บไว้ได้นานด้วยอาจารย์
<chuckles> ค่ะ ใช
มัน่ก็เหมือนกับเป็นการประหยัดไปในอีกทางหนึ่งแต่นี่ก็ต้องไปดูในคุณค่าทางโภชนาการกันด้วยนะครับ
ใช้องค์ประกอบเสริมคุณค่าได้อืม
ใช่นี่แหละที่ทำให้เรารุ่มรวยภูมิปัญญาทางการทำอาหารทั้งหลายเพราะเราต้องมาใช้วิธีการนี้แล้วว่า
ค่ะ
ถ้านี้มันลดลงมาแล้วจะเอาอะไรไปเพิ่มไปเสริมนะครับหรือว่าด้วยเมนูนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันมีสิ่งนี้เป็นของที่ไม่ดีต่อร่างกายเราจะทำยังไงดีให้มันมีอะไรอย่างอื่นมาช่วยกลบความไม่ดีตรงนั้น
อา นี่แหละค่ะ
มี ครับ
ภูมิปัญญาของคนไทยแหละ
ถูกต้อง
ที่สามารถที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดความสมดุลให้เกิดคุณค่าทางโภชนาการในอาหารแต่ละชนิด
ถูกต้อง ใช่ครับและนี่เป็นเรื่องที่เราพยายามจะพูดถึงกันอยู่เสมอๆเพื่อให้คุณผู้ฟังได้รับทราบแล้วก็ถ่ายทอดกันต่อไปนะครับคือรับรู้จากเราไป ส่งต่อภูมิปัญญาจะได้กระจายกันไปกว้างๆไกลๆนะครับให้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปมีวัตถุดิบอาหารอยู่หนึ่งชนิดอาจารย์ที่ผมพยายาม นึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเอามาทำอาหารโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการถนอมอาหารมันมีบ้างไหมผมนึกไม่ออกเลย <laughs> วัตถุดิบตัวที่ว่านี้เพราะว่า
ไม่
โดยตัว
ไม่เคยเจอ
โดยใช่ไหมอาจารย์ก็ไม่เจอ
ค่ะ ไม่เคยเจอ
โดยตัวของมันเองเลยเนี่ยมันถ้าเราเอ่ยชื่อมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งครับคุณผู้ฟังแต่ถ้าหากว่าเราเอ่ยชื่อมันล้วนๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ฟังหลายท่านจะคิดออกทันทีว่ามันเอาไปทำอะไรกินได้บ้างแล้วก็มันมีทั้งแบบถนอมอาหารไม่ถนอมอาหารอะไรก็ตามส่วนใหญ่ไม่ค่อยถนอมด้วยเพราะว่าถ้าเป็นอีกเมนูที่คล้ายๆถนอมเนี่ยมันก็เพียงแค่ให้สามารถกินสดได้แต่ว่า ถ้าเราใส่ ท้องที่เข้าไป
อื
<laughs> ด้วยปั๊บเนี่ย
ม
ไม่เคยเห็นคนเอาตัวนี้สดๆมาทำอะไรกินเลยอ่ะเห็นแต่ว่าต้องไปถนอมอาหารก่อนเดี๋ยวคุณผู้ฟังงงกันใหญ่เลยเรากำลังพูดถึง
ปู
ปู
นาเอาปูนาก่อน
<laughs> ปูนาใช่ฮะคือถ้า ปูอย่างเดียวเนี่ยกินสดก็คือเข้ามาดอง ซึ่งคำว่าดองคือราดน้ำดองราดน้ำยำเข้าไป
ใช่แล้วน้ำแล้ว
แล้วเรียกว่าปูดองทั้งที่จริงๆมันไม่ได้ถูกดองอะไรเลยมันคือปูสดนั่นแหละนะฮะแล้วก็เอามาราดน้ำยำรสชาติจัดๆเข้าไปนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเอาตัวปูของมันเองเลยเนี่ย เอามา ต้มมานึ่งมาย่างนะครับเอาไปผัดเอาไปทอดอะไรต่างๆ
อือฮึ
กินได้สารพัดปูสารพัดอย่างเลยแต่ว่าอันนี้คือปูทะเล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปูม้าหรือว่าปูไม่ม้าอันนี้ปูทะเลทั้งคู่
ค่ะ ปูดำปู
ปูแดง <laughs> คือเวลาเขาเรียก
<chuckles> เขาเรียกปูดำ
ปูม้ากับปูทะเลผมก็ยังแบบก็มันทะเลทั้งคู่อ่ะ <laughs> ทำไม
ค่ะ
ปูม้ามันก็ปูทะเล
ใช่ค่ะ
ปูทะเลมันก็ปูทะเลใช่
อืม
นะครับ แต่ปูนาเนี่ย มันคือไอ้ปูตัวเล็กๆสีดำๆสีน้ำตาลน้ำตาลนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เนื้อเนี่ยแทบจะหาไม่เจอเลยเพราะด้วยความที่ตัวมันเล็กมากใช่ไหมครับแต่คนเวลาที่เขากินน่ะเขาก็จะต้องไปกินมันในลักษณะของการเป็นปูดองเค็ม
ตัวมันเล็กค่ะ ค่ะ
นึกไม่ออกเลยว่าปูนาที่ไม่ดองอ่ะเขาไปทำเมนูอะไร
ทำน้ำปู
แล้วอันนั้นมันก็ถูกไปกระทำอยู่ดีแล้วคุณผู้ฟัง
ปูเค็ม <chuckles>
นึกออกแถบบ้านแถบท้องที่ของคุณผู้ฟังเอาปูนาแบบที่ยังไม่ดองไปทำเมนูอะไร
ปูนา ปูนาสดๆเนี่ยค่ะ
มาเล่าให้สู่กันฟังบ้างคงไม่มีใครเอาปูนาไปนึ่งแล้วพยายามแกะเนื้อแกะ <laughs> มันจะ
<chuckles>
จิ๋วมากเลยนะฮะวันนี้เมนูของเราเนี่ยก็เอาปูนามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเอาไปดองเค็มซะเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราทำอะไรกันครับอาจารย์
ค่ะ ได้ ค่ะ มันก็คือเป็นปูเค็มนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าวิธีการกินปูเค็มของแต่ละคนแต่ละท้องที่
ครับ
ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะบางที่ก็ไม่ทำอะไรมากซอยพริกซอยหอมบีบมะนาวจบ
ใช่ ในปูเค็ม
นะคะ ในปูเค็มใส่เอาปูเค็มมาแกะแกะแกะ
ครับ
แล้วก็จบบางคนก็กินปูเค็มเลย
อืม
ไม่ต้องมีอะไรก็ได้กินเนี่ยแค่นี้คือมันก็เค็มแล้ว
ฮะ ใช่ครับ
นะคะบางคนถ้าชอบ เครื่องปรุงรสเยอะๆหน่อยก็ซอยหอมซอยพริกบีบมะนาวใส่น้ำตาลปี๊บ
ครับ
ปรุงรสให้มันมีความกลมกล่อม
ใช่ครับ
มากขึ้นนะ
อ่า
ในเมนูในวันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นตำรับที่บันทึกไว้ในหนังสือตำรับสายเยาวภา
ครับ
ชื่อว่าปูเค็มคลุก
นั่นแปลว่าตำรับนี้เนี่ยมีเป็นร้อยปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วความปูเค็มคลุกที่ว่านี้ก็เหมือนกับตอกย้ำให้เราได้ เชื่อลงไปอีกนะฮะว่าตัวปูนาที่ว่าเนี่ย <laughs> แต่ไหนแต่ไรเขาก็ทำปูเค็มกันตลอด ไม่เห็นมีใครเอาปูนาสดมาทำอะไรเลยถ้าใครนึกออกช่วยบอกเราด้วยกันแล้วกันอาจารย์ครับก่อนที่เราจะไปทำปูเค็มคลุกกันเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องของปูเค็มปูนาที่ว่านี้นะครับว่าเขาเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าถ้าหากว่ามันจะอร่อยอร่อยเนี่ยมันต้องเป็นปูแป้นไอ้คำว่าปูแป้นเนี่ยมันคือลักษณะของตัวมันว่ามันต้องเป็นกลมๆแป้นๆหรือว่ามันเป็นชื่อเฉพาะของมันครับ
อืม อืม ปูนาเนี่ยมันเป็นปูน้ำจืด
ใช่ครับ
ปูแป้นเนี่ยเป็นปูน้ำกร่อย
อ๋อคนละพันธุ์กันเลย
ใช่ค่ะ
คนละประเภทกันเลย
คนละประเภทนะคะ
แต่หน้าตาไอ้รูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกันใช่ไหมอาจารย์
คือ ปูแป้นเนี่ยก็คือหน้าตาเหมือนกับเป็นตัวปูทั่วๆไปนะคะแต่สีจะอ่อนกว่าเป็นปูที่อยู่ตามป่าชายเลน
ครับ
เป็นปูน้ำกร่อยตามป่าชายเลนเพราะนั้นจึงมีชื่ออยู่หลายชื่อ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
อาจจะเขาเรียกปูแป้นเนื่องจากลักษณะของกระดองมันที่มีลักษณะกลมแป้น
ครับ
พอเขาอยู่ที่ป่าชายเลนที่เป็นป่าจากเขาก็จะเรียกพวกนี้คือปูจาก
ครับ ปูจากแต่คือปูเดียวกันกับปูแป้น
อ่า ก็ใช่ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเจ้าตัวปูแป้นเนี่ยมันมีหลายชื่อปูแป้นปูจากปูใบไม้
อืม อ๋อปูใบไม้ก็เรียกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณสมบัติของมันในการที่เราจะเอามาบริโภคกันเนี่ยระหว่างปูนากับปูแป้นเนี่ยปูแป้นดีกว่าจริงเหรอฮะ
ด้วยความที่มันเป็นปูน้ำกร่อยเพราะฉะนั้นรสชาติของเวลาดองออกมาแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
นะคะทำเค็มออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
ปูแป้นเนี่ยจะมีความมันมากกว่า
เพราะฉะนั้นดีกว่าจริงๆ
ใช่ค่ะอร่อยกว่า
อ๋อ แล้วมันมีอีกก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการทำฟาร์มปูนะครับซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เราพูดถึงอยู่เสมอๆว่าการทำเกษตรถ้าหากว่าทำแบบธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติก็ยังคงอยู่กับเราได้
ค่ะ
แต่พอทำแบบที่ไม่เป็นธรรมชาติแล้วพอมีการใส่สารเคมีอะไรต่างๆนานาเข้าไปเพื่อเร่งการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ทำให้สัตว์หลายชนิดทีเดียวอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ปูนี่ถึงขั้นว่าต้องทำฟาร์มปูโดยเฉพาะเพื่อเอามาบริโภคกันฟาร์มปูนี่เขาใช้ทำปูนาหรือว่าปูแป้นนะอาจารย์
ปูแป้นค่ะ
แสดงว่ามันได้รับความนิยมจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ที่ขายกันตามท้องตลาดเนี่ยก็คือเอาเป็นแทบจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเป็นปูจากฟาร์มแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะปูจากฟาร์ม
ไม่ค่อย
ที่เป็นส่วนเพราะว่าปูแป้นเนี่ยมันเขาจะขึ้นมา วางไข่แล้วก็ให้เรารับประทานได้หลังจากวางไข่คือช่วงปลายปีไปแล้ว
ครับ
นะคะช่วงปลายปีทีนี้ ด้วยความที่เรามีฤดูกาลในการรับประทาน มันก็จะทำให้ปูแป้นเนี่ยเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ก็เริ่มมี ผู้ที่อยากจะขยายพันธุ์แล้วก็เอาปูแป้นเนี่ยมาทำเป็นปูเค็มเพราะว่ามันอร่อย
ครับ อืม อืม
อร่อยกว่า
ครับซึ่งวิธีการทำเป็นปูเค็มก็คือแค่เอาปูมาดองเกลือ
ค่ะแล้วเขาบอกว่าด้วยความที่กระดองมันบางกว่าด้วยมันใช้ระยะเวลาเร็วกว่า
เกลือเม็ด ในการดองเค็ม
ใช่
นะครับเวลาที่
แต่ตัวมันเล็กกว่าปูนาอีกนะ
เล็กใช่ไหมฮะอ๋อมันก็ยิ่งดีใหญ่เลยสิเพราะว่าเคี้ยวกินได้ทั้ง <laughs> ทั้งคำ
ทั้งตัวเลย
<laughs> ทั้งตัว
กินทีเดียว
ใช่ คือผมพูดถึงปูเนี่ยดองเค็มด้วยการดองเกลือเม็ดเนี่ยก็เพราะว่าเวลาเราไปเลือกซื้อถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปซื้ออาหารตามร้านไปถึงสั่งต้มตำปูเขาก็ทำมาแล้วเราก็จะไม่เห็นว่ามันมายังไงแต่ถ้าหากว่าเราไปเลือกซื้อในตลาดเนี่ยเราก็อาจจะเจอว่ามาเป็นโหลเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บาง ครั้งยังมีเม็ดเกลืออยู่อีกด้วย
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือมันแปลว่าเพิ่งดองหรือยังไงฮะอาจารย์หรือว่า
เขาจะแสดงให้เราเห็นว่าเป็นปูใหม่
เป็นปูใหม่อ๋อ
ค่ะ เพิ่งดองมาเห็นไหมเกลือยังละลายไม่หมด
อืมซึ่งคำเป็นปูใหม่นี่แปลว่าดีใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างเนี้ย ปูใหม่เนี่ยก็ดีตรงที่ว่าเนื้อมันยังเป็นกอบเป็นกำ
ครับ
มากกว่า
ครับ
แต่มันจะไม่เค็มไม่ค่อยเค็ม
ก็คือเขาบอกว่าปูจืดปูจืดเงี้ยไอ้จริงๆมันจะจืดได้ไงล่ะมาดองเค็ม
อาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเอามาปรุงรสหรือจะมาทำเนี่ย
<laughs> ฮะ
เราอาจจะต้องเติมความเค็มเพิ่มเข้าไปเพราะถ้ามีเคร
อ๋อื่
องประกอบถามว่าได้ใช้ได้ไหมใช้ได้
ใช้ได้อ่า
ค่ะอาจจะต้องมีเครื่องประกอบมากยิ่งขึ้นแต่บางทีเนี่ยพอเราจับขึ้นไปแล้วนะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ปูใหม่
ครับ เพราะว่า
มันเบา
ถ้าเบามันจะโพร่งๆมันจะโพรกๆอ่า
ใช่ค่ะ อา พอจับขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ที่มันเบาเพราะเนื่องจากว่าความเค็มเนี่ยมันดูดน้ำจากในตัวปูออกไปหมด
ออกไปซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาจะเลือกซื้อปูก็ลองดูหนึ่งประการแรกเลยปูแป้น
ค่ะ ค่ะ
สองคือปูใหม่
ปูแป้นหาซื้อไม่ได้หรอกค่ะในตลาดเนี่ย
อะไรฮะ
ต้องมีแค่บางท้องที่
อืม
ที่มีป่าชายเลนอืม
ครับ ก็ต้องเลือกซื้อปูจากฟาร์มนะครับตอนนี้
<laughs> อันนี้ก็คือปูนานั่นแหละเลือกที่เรามีอยู่ตัวสีจะเข้มกว่านะคะแล้วก็ตัวโตกว่านิดนึงแต่ว่าวิธีเลือกก็คือหนึ่งต้องดมกลิ่นดูด้วย
<laughs> อ่า ครับ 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 อืม
นะคะว่ากลิ่นมันเป็นยังไงว่ามันเกิดจากการเอาปูที่ตายแล้วมาดอง
ครับ อืม
หรือว่าเป็นปูที่ ทำมานานแล้ว
อืมอืม
กลิ่นมันก็จะไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นปูใหม่มันก็จะดูเดี๋ยวดมกลิ่นรู้เลยว่ามันยังใหม่อยู่แล้วก็
ครับ
น้ำหนักของตัวปู
ครับ
อ่า
แล้วทีนี้พออาจารย์พูดถึงเรื่องของกลิ่นไม่ดีเนี่ยไอ้กลิ่นไม่ดีมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่เราซื้อนะฮะตอนที่เรามาปรุงแล้วไม่ว่าเราจะผ่านความร้อนเราจะยังไงก็ตามเนี่ยไอ้กลิ่นไม่ดีมันติดมาด้วย
ใช่ค่ะ
มันจะติดเข้ามาอยู่ในอาหารของเราเลยแหละว่าเนี่ยกลิ่นเนี้ยมาจากไอ้ <laughs> เจ้าตัว
ไอ้เจ้าอันเนี้ยแหละสิ่ง
ปูนี่แหละ <laughs> นะครับอ่ะเรามาทำปูเค็มคลุกกันครับอาจารย์ครับ
ในตำรับนะคะเขาได้ระบุไว้ว่าเครื่องปรุงเนี่ยจะประกอบไปด้วยปูเค็ม
ครับ
หอมแดงมะดัน พริกเหลืองมะพร้าวส้มโอ มะนาว ส้มเหม็น และน้ำตาลปี๊บ
เน้นเปรี้ยวนะครับ
ใช่ค่ะ
เน้นเปรี้ยวมีมะดันมีมะนาวมีส้มโอด้วยมีส้มเหม็นด้วยนะครับทั้งหมดที่เน้นเปรี้ยวกันหมดเลย
โอ้ส้มเหม็น
แล้วก็มีพริกเหลือง
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมะพร้าวเนี่ยก็น่าจะเพิ่มเติม
ทำมาเป็นกะทิ
อ๋อเป็นกะทิทั้งหมดก็คือลดความเค็มทั้งสิ้นเลยเนื่องจากว่าไอ้ปูดองเนี่ยมันดองด้วยเกลือเลยนะมันจะเค็มเลยนะฮะเราปรุงกันยังไงครับอาจารย์ครับ
ใช่ ค่ะ วิธีการเขาเริ่มต้นนะคะ จากการเลือกปูเค็มที่ใหม่หน่อย
ครับ
แล้วก็มีมันมาก มันเยอะๆ
ฮะ
มันอร่อยนะคะ
ครับ
ทั้งมันทั้งไข่มันเนี่ย
<laughs>
เอามาทั้งตัวก่อนนะคะว่าแล้วก็เอามาล้าง หักปลายก้ามทิ้งเสียบ้างไอ้ก้ามแหลมๆ
กะทิ แหลมๆฮะ
ค่ะ ซึ่งมันไม่มีเนื้อแล้วนะคะ
กัดเข้าไปแล้วมันจะทิ่มเหงือกนะฮะ
ฉีกออก แล้วก็ควักเอามูลในฝาทิ้ง
ที่มันเป็นดำๆอยู่ตรงกลางๆครับ
เป็นถุงนะคะเป็นถุงเล็กๆนะคะ
ครับ
ฉีกก้ามให้ออกเป็นสองก้ามสองข้าง
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็คือ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ฟังถ้าตัวมันโตหน่อย
ครับ
เราอาจจะแบ่งครึ่ง
ครับ
ไอ้ตัวก้ามเนี่ยแบ่งครึ่งนะคะแล้วในหนึ่งครึ่งอาจจะแบ่งอีกครึ่งก็ได้แต่ถ้าตัวเล็กก็แค่แบ่งครึ่งพอ
ฮะ ฮะก็คือ ถ้าเป็นตัวเล็กก็ได้เป็นสี่ขากับสี่ขาถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยเนี่ยก็นอกจากสี่ขาแล้วก็เหลือสองขาด้วย
ค่ะ ค่ะ เอาแกะมาดันเอาเนื้อให้มากสักหน่อย
ครับ
หัวหอม ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยนะคะ เอามาใส่ครกโขลกให้ละเอียด
อืมครับ
ใส่พริกเหลืองลงไปบุบพอแตก
ครับ
เอาทั้งหมดเนี่ยตักใส่ลงไปในชามที่เราแกะปูเอาไว้
ครับ
จากนั้นก็ คั้น หัวกะทิไปตั้งไฟให้เดือด
ครับ ครับ
เอา แล้วตั้งไฟให้เดือดเสร็จพักเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับ
เอาปูกับหอมมะดันพริกที่คลุกให้เข้ากันดีแล้ว มาใส่เอาส้มโอมาใส่
ครับ
เพื่อแล้วก็กระจายให้เข้ากัน
ครับ
บีบน้ำมะนาว น้ำส้มเหม็น ใส่น้ำตาลปี๊บ
อืม
แล้วก็ใส่หัวกะทิ
อืมก็คือกะทิไปพักให้มันเย็นก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามาใส่หัวกะทิ
ครับ
จากนั้น ก็ วางพริกเหลืองข้างบนอีกสัก 3-4 เม็ด
ครับ
ถ้าจะให้สวยให้แกะ ปูบรรจุลงไปในกระดองปู
อืมก็คือประกอบร่างเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ราดด้วยกะทิ
ครับ
แล้วก็โรยด้วยพริกเหลือง
ครับนั่นคือ มองภาพรวมแล้วนะมันก็คือยำเอาปูเค็มมายำนะครับด้วยเครื่องเนี่ยใช่ครับแล้วก็ราดน้ำกะทิเข้าไปเพื่อทั้งหมดเนี่ยก็เพิ่มความมันความเปรี้ยวอะไรต่างๆนะเพื่อลดความเค็มแต่ถึงจะลดแล้วก็ตามเนี่ยมันจะไปลดได้ด้วยเครื่องคือถ้าเกิดตักเครื่องตักกะทิกินเนี่ยมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
ราดกะทิ ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่กัดเนื้อปูเข้าไปยังไงก็เค็ม <laughs> เพราะว่ามันดองเกลือ
ต้องกินไปด้วยกัน
ใช
จะได้มี่ทั้งเค็มทั้งรสอื่นประกอบกัน
ใช่ครับแต่ทีนี้ที่ผมพูดถึงเรื่องของความเค็มเนี่ยก็เพราะว่า ถ้าในกรณีที่เราจะทำขาย
อืม
เราก็เพิ่มมูลค่าแล้วเราก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้ลูกค้าของเราสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะยังไงมันก็เค็มอยู่แล้วอะ
ค่ะ ใช
เราก็ต้องหาผักมาให้เขากินด้วยสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ว่าผักที่มากินกับปูเค็มคลุกน่าจะเป็นประเภทไหนครับ
่ ค่ะ ด้วยความที่ปูเค็มคลุกเมนูเนี้ยมันคล้ายกับยำกะทิ
ใช่ฮะ
หรือไม่ก็คล้ายกับหลน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่ใช้ผักกรุบกรอบที่กินในตระกูลกับหลนหรือกินกับยำเนี่ยเอามาเป็นเครื่องแนมได้
ได้หมด ใช่ พวกขมิ้นขาวก็ได้นะครับถั่วพูก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
หรือว่าอื่นๆที่เป็นผักใบ ผักกาดหอมผักกาดขาวอะไรพวกนี้ก็
อืม
น่าจะได้หมดนะครับแล้วก็จะได้เพิ่มตัวคุณค่าทางโภชนาการที่ว่า
ค่ะ
แล้วก็พวกผักเหล่านี้ก็ไปลดเค็ม แล้วก็ไปเสริมตัวรสชาติของตัวน้ำกะทิ คือน้ำกะทิมันก็จะทั้งมันทั้งหวาน
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังมีตัวน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วยนะครับ มี เปรี้ยวนี่โอ้โหเยอะมาก <laughs> ผสมที่นั้น
อืม
ตัวนี้เนี่ยในกรณีการทำขายคือทำสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย แล้วก็ตักให้ลูกค้าไปเหมือนกับหลนแบบนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
คือในกรณีของการทำขายเนี่ยนะคะมี2แบบมี 2ทางเลือก
ครับ ครับ
ทางเลือกหนึ่งก็คือ คุณผู้ฟังอาจจะ ปรุงสำเร็จ ไปให้เลย
ครับ
นะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟ
ครับ
นะทีนี้ เคยที่เคยทำเนี่ยนะคะไม่ได้ปรุงให้
อ้าว
นะคะคือแกะเนื้อปูมา
ครับ
เป็น
เป็นชิ้นๆฮะ
ชิ้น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  แล้วก็เรียงใส่จาน
ครับ
โดยที่เอาด้านที่เป็นเนื้อน่ะชนกันอยู่ตรงกลางจาน
ครับ
แล้วก็เอาเครื่องทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพริกตำไม่ว่าจะเป็นหอมตำคือเราใช้ทั้งพริกตำแล้วก็หอมตำเราใช้พริกตำหอมตำแล้วก็กะทิ
ครับ
นะคะปรุงรส
ครับ
ปรุงรสตรง3ส่วนเฉพาะ3ส่วนนี้
ครับ
นะคะแล้วก็ราดลงไปบนตัว
อืม
ราดลงไปบนตัวแล้วเครื่องอื่นๆเนี่ยคือโรยเอา
ส้มโออ่า
ส้มโอ ก็โรยไปแล้วก็มีหอมแดงซอย
ครับ ครับ
โรยข้างหน้าอีกนิดนึง
อืมแบบนี้
แล้วก็พริกซอยโรยข้างหน้าอีก
ซึ่งคนกินสามารถจะเขี่ยได้นะครับไม่อยากได้พริกก็ไม่ต้องเอานะครับอยากได้มากก็เอามาเกาะมาเยอะๆหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าคือรสชาติมันได้ตรงที่น้ำที่เราปรุงลงไปในกะทิ
หรือ ครับ
แล้วก็ราดลงไปบนตัว
แต่ถ้าเป็นผมเป็นคนได้จานที่อาจารย์จัดมาแบบนี้นะสิ่งที่ผมทำคือคลุกรวมทั้งหมด
เลย
<laughs> ไปด้วยกันแล้วก็ค่อยตักกินเข้าไป
ก็แล้วแต่ชอบไงคะก็แล้วแต่ชอบนะคะ
ใช่ ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถจะขายแบบ
อีก
Delivery ก็ได้ด้วย
ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น
ฮะ
Delivery เนี่ยคือ แนะนำว่าให้แยกน้ำยำไป
ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติเรายำทิ้งไว้นานน่ะน้ำมันจะค่อยๆออกไปอีก
อ๋อ
แล้วมันก็จะจืดลง
ครับ
น้ำจากตัวปูเนี่ยก็จะออกมา
ครับอันก็แยกพอไปถึงแล้วก็มีคำแนะนำว่าพอไปถึงบ้านคุณก็เทใส่ด้วยกันคลุกด้วยกันแล้วก็กินแล้วก็เอาผักที่เราให้ไปแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ติดไปให้กับลูกค้าด้วยก็คือที่มาของมันนะครับรวมไปถึงว่าอันนี้อยู่มายาวนานแค่ไหนแล้วเพราะว่ามันมีองค์ความรู้มันมีภูมิปัญญาต่างๆติดไปกับเมนูอาหารของเราด้วยเราจะได้
คลุกไป ค่ะ ใช่ค่ะ
ซาบซึ้งทั้งคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็คุณค่าทางภูมิปัญญาและองค์ความรู้ที่มีอยู่ในวัฒนธรรมอาหารของเราด้วยนะครับ
ค่ะเพราะลูกค้าจะถามแน่นอนเลยว่าไม่เคยเจอปูเค็มคลุกที่ไหนใส่ส้มโอ
อืมซึ่งจะอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นส้มโอหวานส้มโอเปรี้ยวผมว่ามันเข้ากันดีแหละกับตัวน้ำใช่
ค่ะ ลักษณะของสไตล์การยำแบบนี้ค่ะ
นะครับเอาละครับหมดเวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องปูเค็มคลุกแล้วนะครับหวังว่าจะทำกันได้อย่างอร่อยอร่อยขายกันได้ดิบดีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ